โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับผมนิวนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Pixelmon ใน part ที่ 2 นั่นเองนะครับ อยู่กับเหมือนเดิมนะครับ ครบ 3 คนเลย วันนี้เราจะมาตกกบกันนะครับ
ตีแดง
แย่บอยวันนี้เราจะมาตกกบกันนะฮะ
ตกกบ เพราะว่า มีใครบางคนอยากทำเกโคกัชิระและซาโตชินะครับ
ครับผมมีใครบางคนอยากได้
ก็ ตอนนี้ก็อยู่ part ที่2นะครับ ก็อยู่เซิร์ฟเวอร์
ใช่
Minecraft Pokemon Zero นะครับเขาไม่จ่ายแล้วแต่เราไปเล่นเซิร์ฟเขาก็ต้องโปรโมทเขานะครับ
โอ้ย อะไร
จะเข้าใจด้วยว่าเราเล่นเซิร์ฟที่อื่นไม่เล่นเซิร์ฟเรา
Unbreaking เหรอใจ อ๋อมือ เอาให้ทำไมเดี๋ยว Unbreaking เดี๋ยวเราทำการตกกันเลยนะครับ ผมได้ลองตกไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ก็ผลว่าก็ ตายฮะ แป๊บนึง
กูมาทำอะไร
ผมลืมเปลี่ยนโปเกมอนนะครับทุกคน
ก็มึงไปฟาร์มมา แล้วมึงก็เอาโปเกมอนกูไปด้วย
ตายแล้ว
อะไรอีบุ๊กเหรอ
เอา อุ้ย
อีบุ๊กนี่ทำอะไรได้อะ skill
อีบุกอุ้ยอะไรเวฟเอ็น
ก็มึงเล่นไปฟาร์มหลังมาแล้วเอาโปเกมอนพี่ไปอะโอ้
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ ใช่ ได้ฟูมากเลยครับ
เฮ้ย อีบุ๊ก skill นี่หมายความว่าไง
อะไรหนอ
พี่ได้อีบุ๊ก skill มา
ดูสิเอาไปดิ เอามา
มันให้กับตัวอะไรวะ
Enchant Book Silk Touch E-book มันพี่สิ
ให้กับพี่อะไรวะไม่รู้อะ
ไม่ต้องมันเอาไว้ enchant
กูโยนทิ้งดีกว่า
เอา Silk Touch เลยนะเว้ยเอาไปทำที่ขุดได้
เอ้าไอ้สัตว์จะไม่บอกกู
มันจะขุดเป็นสภาพเดิมอะขุดแล้วมันจะเป็นสภาพเดิม
แต่ของเต็มอะ เนี่ยพี่ว่าพี่จะเก็บตังค์อะไปซื้อที่เรียกว่าอะไรนะ ที่ trade โปเกมอนกับที่ heal เราได้ heal ที่บ้าน trade ที่บ้านเลยเผื่อแบบเรากลัวโดนเกียร์ไง
ใช่เหรอ
เออพี่ว่าจะซื้ออยู่ แต่ของพี่เต็มอะฟาดหน่อยดิ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปดูที่สปาไปหนึ่ง
อุ้ยสองอุ้ยตัวอะไรอ่ะหมี
เดี๋ยวพี่ไปดูที่สปาของพี่ไม่รู้เหมือนกัน
แอดดู
พี่หา shop แป๊บนึง พี่ว่าเราซื้อที่ trade ที่ heal แล้วที่เปลี่ยนโปเกมอนเองอะเพราะว่าแบบ
มันต้องซื้อใน shop ในนู่นเปล่าซื้อให้ตังค์อ่ะ
ใช่ shop ไม่ต้องเราไม่ต้องไปซื้อตังค์จริงก็ได้เราใช้ตังค์ในเกมซื้อได้อยู่
ได้เหรอ
ใช้ตังค์ zero point อะ
ได้เหรอเท่าไหร่ล่ะ
ก็เราไปดูเนี่ย zero shop นี่เราไปดู พี่ว่าแบบเผื่อพวกเราโดนเกียงอะไรพวกนี้เราก็จะได้แบบอะไรนะ กลัวโดนเกียงก็มา trade ที่บ้านเป็นรับประกันได้ไง
ใช่
กลัวตังค์เหลียงโดนขโมยอะไรพวกเนี้ย เวลาซื้ออ่ะนี่ไงร้านขายอุปกรณ์ เท่าไหร่วะก็3,000รวมหมด9,000 บาท
9,000เนาะ
9,000จะเอาเครื่องตีบองอีกอันหนึ่งจะซื้อได้ไหมอ่ะ
แล้ว
ก็เป็น14,000
ไม่ตัวเลือกไอเอาไปเลือกโปเกมอนนะเท่าไหร่เลือกโปเกมอนเท่าไหร่
ตัวเลือกกับตัว trade 3,000 ตัว
อุ้ยเมื่อกี้สามโอ้ทุกคนผมพลาดว่ะ3
heal 3,000
ขีดเมื่อกี้
ตัวเลือกตัวเครื่อง heal เครื่องเลือกเครื่อง trade 3,000หมดเลย
3,000มาเลย งั้นเอาให้หมดเลยแล้วกัน
ใช่แต่ ใช่หรือว่าเราจะเอาไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้เครื่องตีบอลอัตโนมัติก็5,000
ที่บริษัทอนุมัติ
หรือว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาหรอกไอ้เหี้ยแพง
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ แพงเลย
เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างบ้านเดี๋ยวเราก็ทำเครื่องชงเครื่อง trade ทางการเคียงไว้ดีกว่า
ใช่
กู
ว่าควรมีเครื่องผสมพันธุ์นะ
อยู่ได้สุด ไม่มีหรอก
มี
ไม่มี
มันมีเครื่องผสมพันธุ์ สามเลย
แต่ โอ้ไอชิปที่พี่ตีจับบอสแม่งขายได้1,500เลยใน shop แหวะ
ตอนนี้ผมก็ตกเรื่อยๆนะมันไม่มีอะไรดีเลยอะ
ขายบอ
มันยังเกลืออยู่เลยตอนนี้ ตกกันยาวๆ
เนี่ยพี่งงมากเลยเนาะมาเนาะรอ TP พี่มาดู shop ดิ
ทีพีเหรอ
เออพี่งงมากเลยมีอยู่สอบบองเนี่ยแม่ง craft ไง
ใช่เหรอแป๊บนึง ไหนอยู่ไหน
แดงดำอะเห็นป่ะ
ขายอะขายโปรเทคเหรอ
ขายบองขายบอม
ขายบอล นี่เหรอ
เห็นป่ะ600บาทอะเออแดงดำอะ
ชีวิต ก็ใช้กับแดงดำดิ
ลองแล้วมันไม่ได้อะดิถามคนดูดิว่าถ้ารู้ก็ช่วยบอกแล้วกัน
แดงดำขาวหรือเปล่า
ไม่รู้แต่อันล่างอะพี่รู้ว่าแดงดำขาวแน่แต่อันบนอะไม่รู้
ทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพวกผมหน่อยนะ เผื่อพวกผมจะเอาไปทำนะครับ
แปะอัน
นะ
ยัง ยังนะเดี๋ยวพี่ไปขโมยของบ้านเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคโอเคโอเค
ไปละ
ขมุย จะทิ้งผมไว้ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูตู้ของ
อ่าคามุยไปหาอีกก้าวเลย
ขโมยหายก้าวไปตกปลา เนี่ยมีเบ็ดตกปลา
มีสีดำเนาะดำแดงขาวแล้วก็แดงขาวแดงดำใช่ป่ะ
ใช่อุ้ยทำลายต้น
เดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวพี่โยงขยะทิ้งจากตัวไปหนึ่ง
การก่อสร้าง 10 คูณ10 3,000อ่ะโอ้ย เอาสร้างบ้านอ่ะ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว3,000ฮิวโปเกมอน3,000เทรดโปเกมอน3,000 9,000ก็อันนี้อะไรอ่ะเครื่องผสมพันธุ์ปะ
ร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อฟอสซิล
เครื่องทำฟอสซิลเปล่า
เอออุ้ย
ฟอสซิลเปล่า
อะไรอ่ะ อุ้ย คนให้ตังค์อะไรอ่ะ50ซีโร่
วะ
เอ้าคนผิดเหรอ
ว้าวไว้ก่อน ไม่ได้เสียหาย
โอ้มีคนให้ตังค์เฉย50ซีโร่ ทุกอันเลย50 50 50 50 50เท่าไหร่เนี่ย4อัน
ร้อย
ของเองป่ะ
สองร้อยสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยโอ้ 500 บาทเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เสียง
ไม่ใช่ใช่ของเองป่ะ
เงียบไปดิ
ของเองเปล่าของเองป่ะ
ดูกล่องแบบ เอ้า เอ้ยทุกคนไม้หายไปไหนหมดวะ ไอเนียว
ว่า
ไม้หายไม้หาย
ไม่รู้
ตักก็ได้ไปตักกัน มีต้นไม้ที่พี่ปักไว้ไม่โตด้วยฮะ
เอาไปหนู เอาหนูไม่เก็บแล้วหนู
โอ้มี resource pack แล้วก็ตกว่ะ
เอาไว้ให้
พอดีคอมมันกากคอมมันล้าสมัย
ใครทีวีมันเนี่ย ไอ้เจ้า
ลุงตู่ทีพีมาเปล่า
อะไรวะ เอ้ยขายคอสตูมคิริโตะ 5K ขายคอสตูมคิริโตะ
ผมไม่เกี่ยว
5K
5,000 บาทว้าว FC คิดตกต้องซื้อแล้วครับอย่างผมเนี่ย
มีตังค์หรือเปล่า
แต่ไม่มีตังค์ เพราะว่าเพิ่งหมดกับตังค์ซื้อหิเมก้าเขาไป9,000นะครับนั่น
ลาติโอสนะครับท่านผู้ชม
ก็คือผมก็มีแล้วคือมีลาติออสสองอันเลย อีกอันหนึ่งน่าจะเคียงชิมนะผมไม่แน่ใจเพราะลูกแก้วมันแปลก
ใครสนใจแรกแล้วก็สนใจซื้อลาติออสหรือลาติอาร์ตนะพี่
ประหลาด แล้วเดี๋ยวจะเอาเคียงชิงหรือว่าแบบไกลล่างก็เชิงเลยผมมีอยู่สองแบบ
นี่ครับ
ขาย10,000
<laughs> ใครสนใจก็
เพราะว่าตอนแรกเขาจะขาย10,000ผมไปต่อราคาเขามา
ใครสนก็ทักมาหาเฟซผมได้
ผมไปต่อราคาเข้ามา ก็นะผมก็ต้องการกำไรคืนนะไม่เคยดูโปเกมอน
ใน ตอนนี้ผม อาศัยบ้านเขาอยู่ผมยังไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง
จิบบ้านเพื่อนมาสบายกว่าเยอะ
เออ อาศัยบ้านพี่เขาอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ไม่มีบ้านเลย เดี๋ยวพาไปดูบ้านดีกว่า ไปพาไปดู
บ้านกู้
โอ้ยโทษโทษ <laughs> แล้วก็ประมาณนี้เนี่ย
อ้าว ชื่อนี่
เดี๋ยวมาถึงผมก็จะทีวีปุ๊บมาถึงบ้านนี่บ้านก็จะประมาณ บ้านอนาถมากบ้านก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็
ถ้าคุณเอะใจว่าทำไมบ้านไม่เหมือน part แรกก็บ้านนะบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนพี่ก็ไปจิกสถานที่มาถ่ายทำ
นะครับ ใช่ ที่สถานที่มา
มัน มันชวนพี่แล้วก็หายไปเลย
นี่ก็คือสวนไม่ใช่อะไร
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วเหรอไหนอะ
พะโถ
ไหนวะ
นี่ไง เหลือแค่บองแดงกับบองแดงดำที่เราไม่มี
ว้าว ขออ่านหน่อยดิเอามาอ่าน
เดี๋ยวพี่ให้เทมบอมไป
เอ้ยขอลองบอลนี้ก่อนขอลองบอลนี้ก่อน
สามลูก เดี๋ยวพี่เอาเทมบอมให้สามลูกแล้วก็บองนี้ให้สามลูก
นี่คือบอลอะไรอะ
เทมบอม
เทรน
มันก็บอกอยู่เทมบอมน่ามันน่าเป็นพวกบอลที่จับโปเกมอนมาเทมได้แหละแต่อีกบอลใช่ปะ
ไม่ใช่เทรน มันอ่านว่า timer
เหรอเขาบอกเทมบอลก็ส่วนใหญ่นะ
เว ลาบอล อ่านว่า timer
เหรอ
แค่นี้ดี มอนเออ เลดอะไรสักอย่างเลยแหละ battle ก่อนถึงจะ มันถึงจะแบบจับง่าย
อันนี้คือบองอะไรอ่ะ
แต่แป๊บนึงแต่
บองอะไรอะ
นี่เหรอ
บองอะไรอ่ะ เนี่ย
ไหน อย่าเพิ่งเลื่อนดิ
นี่ไงบองมือเนี่ยดูมือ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 
ดูอยู่
เนี่ยคือบองอะไรอะ
ไหนล่ะ ไหนวะ
เนี่ยดูมือพี่ดิดูมือพี่ดูมือพี่
เขียวเหรอ ทุกวันเลยเหรอ
อวดรวยเลยเขาอวดรวยหน่อยอวดรวยหน่อย
โอ้โหเลยหน่อยรัก อันนี้บอลอะไรนี่ อันนี้ลูซูรี่บอลลูซูรี่บอล
อวดรวยหน่อยอวดรวยหน่อยพอดีบ้างรวยไม่ได้บ้างยากจนเหมือนพวกคุณ
อันนี้น่าจะเป็นจับ faster ก็คือจับไวเปล่าอันนี้จับไว
แต่แฟตบอลมันจับไปไม่ใช่เหรอแฟตบอลมันจะมีคำว่าแฟตบอลอยู่
อันนี้มันบอกว่า capture อะไรสักอย่าง ก็อ่านไม่ออกเท่าไหร่
เนี่ยแฟตบอล บองค่าสายฟ้าเฉพาะ แล้วพวกมึงมาบุกในบ้านกู ไปออกไปได้แล้ว เดี๋ยวเอาชื่อออกจากบ้านหรอกเดี๋ยวเหอะ
ขอดูข้างในบ้านดีกว่าสำรวจบ้านกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ล็อกไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวพี่ทำบองก่อน
อันนี้คือเป็นน้ำพุนั่นเองนะครับผม
น้องจะเอาบองไหนดีอะ
บอลได้หมดนะพี่พิกบอล
จะเอาชามบองหรือเอาบองนั้น
ทำบอลทำบอล ทำบอลก็ได้ทำบอล
ไม่รู้ว่า วอบองนี้แล้วกัน
ใครรู้ว่าบอลนี้เอาไว้ทำอะไรก็บอกผมด้วยนะทุกคน แล้วก็ ทำบอลนี่ด้วยนะครับ จับยังไงบอกด้วยนะ ไม่ใช่จับยังไงดิ มันเป็น บอลที่เอาไว้จับแบบไหน แล้วก็เป็นน้ำพุตรงนี้ ที่มัน
นี่คือพลังการตีพ่อตีแม่
แบบว่า ไม่ใช่ละคนละเซฟมา แต่ว่านี้ก็คือแบบว่ามันอะไรก็ไม่รู้ นั่นเอง
ทำไมสีกูเรียนแล้วมึงเรียนสลับไปสลับมา
นี่หมู
กับเบอร์รี่กับกล่องผักกูใส่ปลาไป มันไม่เสียหาย
อะ แบบว่ากล่องเบอร์รี่
ฮะอะไร
สุดยอด
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยจริงๆนะ
โอ้อะไรครับเนี่ยสุดยอดมากเอ้า
เนาะแต่เราทำบางอีกแบบนึงเปล่า
พี่ทำเลยผมไม่ถนัดเป็นด้านนั้น โทษที
พี่ทำบอลเดิมไหมยัง
ผมขายด้วยแล้วกันนะ ผมขายเลย
ขายอะไร
ใครสนใจหินสโตนกาล่างของหินไฟนะครับผมก็
ขายอะไร
ทัก
โอ้ แค่หินไฟ พี่มีหิน ความมืดด้วย
หินน้ำด้วยนะครับผมใครจะ เอาก็ ทักได้นะครับ
ใครจะเอาแซกลิงก็ภาพพี่ก็หมื่นแซกอะ
แซดเลงถ้าปิดก็เหมือนแซดนะ ใครจะเอาเด้อ อย่างเนี่ยผมได้นี้มาด้วยผมไปตกปลามา
อะไรอะ
นี่ผมบอกเลยว่าดีจัดเลยผมที่เรียกอะไรนะที่เขาเรียกว่าเรียก ไอตัว
Thunder Fire Fisher
ทุย นี่ ประดับบ้าน
อ๋อ รู้เปล่าเซิร์ฟเนี้ยมีที่เรียกบูชายัญ Thunder Fire Fisher อะพี่เคยได้มาแล้วแม่งก็บอดดมแดง แล้วแม่จะมีไว้เพื่ออะไร
โอ้โห
แล้วรู้เปล่าว่าให้บูชาเขาเอาออกไปด้วยนะ
ออกไปด้วย
เออให้บูชาพี่หาไม่เจอเลยไอ้ไฟเยอร์มาอยู่ทะเลอยู่ทวีปทรายแดงถูกปะล่ะแต่พี่ไปแล้วมัน
ผมอยากรู้อย่างหนึ่งทุกคนใครรู้ว่า
ไม่มี
hard stone คือหินอะไรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันคือหินอะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
แต่รู้แค่ว่าหินไกลล่าง
ใช่
รู้แค่นั้นแหละหินไกลล่างรู้แค่ก็ดีแล้ว
ใช่มันคือหินกาล่างคือหินกาล่างของอะไรผมอยากรู้แค่นั้นเอง
ของทากอะไรดีกว่า
ธาตุอะไรท่านผู้ชม
ของทากอะไรดีกว่าแล้วไอ้ก้าวหายไปไหน
เอา ก้าวหายก้าวไปฟาร์มแล้วมั่งนะเร็วตรงแล้วล่ะ
มึงทิ้งเพื่อนเลยเหรอแย่ว่ะ
แย่ว่ะ
มึงอ่ะ
อะไร เขาไม่ใช่การตีดาบละเขาเรียกช่างตีบอล
ไอ้ดาบ
พี่ ผมจะพี่รู้จักเพลงนี้ปะ นี่
อานุนามีตะตุงตวงตะตุงตวง
ไม่ใช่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  ลองปอง ตึงตึงตึง ลองเราตึงตึงตึง
เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ตีลิขสิทธิ์เลยเดี๋ยวเหอะ
นี่ชูชู ชูชูชูยักเก้า
ถ้ามึงไม่เงียบเดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้มึงตีลิขสิทธิ์เลยนะ
ใจเย็นใจเย็น
พี่เซโยเซ อาโยอาโยเค คเทคเท
ตีอ้าว ตีอะไรวะ ไป
คเทซึ ลิขสิทธิ์มาแน่มึง
พี่ก็เกลไปทำมาแล้วหมดแล้ว
เอ้ยใครเอาเครื่องตีบอกพี่ไปอ่ะเฮ้ย
อะไร
มีคนเอาเครื่องมีไอ้ก้าวมาเอาเครื่องตีบอกพี่ไป
เอา ไอ้ก้าวเครื่องตีบอล เอา
ไอ้ก้าวไม่ใช่ของพี่ไอ้สัส
เอาไปแล้ว เอาออกคือออกด้วย เอาอะไรล่ะเอา
อะไรของมันเนี่ย ไอ้เหี้ยพี่โดนเพื่อนพี่ด่า
ไปของมันวะ
เดี๋ยวพี่มา ขอไปคุยกับมันไป
ออกมาออกมา
เออ กูไปอีก ไอ้หัวขโมยไอ้เท่
เอามาดิเฮ้ย ไม่ว่าเลย
นิวรับที่พี่หน่อย แม่งเกลียดแม่งเหลี่ยมนะเว้ย ไม่รับสายแม่งเหลี่ยมนะ
ไอ้เหี้ยดูดิโอเกียร์ท่านผู้ชมดูชมหน้าไว้นะดูชมหน้าไว้
แม่งกูทำให้ทุกอย่างไอ้เหี้ยไอ้ก้าว
5,000เลยนะเว้ย เอาเฮ้ย นี่บ้านมันแน่เลยแหละดูตรงแล้วแหละ ขโมยของบ้านเลยหมดเลย แค่นี้เหรอวะ เนี่ยมันเอาไปเนี่ยเอามาเนี่ย
เอามา ดูมันนะเว้ย
นี่มึงไม่ให้ใช่ไหมได้ ยัน เอามาดิเอามาดิ เอามา
เหลี่ยมมาเอามา
เออให้แล้ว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 พี่ให้แล้วมันให้แล้ว
นี่กูกลับบ้านไปซุปโปรเทคเดี๋ยวกูที่แอรี่มือใหม่แล้วกัน กูไม่ให้แม่งอยู่แล้วไอ้เหี้ย รู้ป่ะทำไม
เดี๋ยวมันเจอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
เราลองแค่จำพุธศุกร์นะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับลงแค่จำพุธศุกร์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวผมค่อยตัดพรุ่งนี้แล้วกัน
เดี๋ยวผมค่อยให้คุณนิวนะผมรู้ว่าคุณนิวมันตัดต่อเก่งผมจะส่งลิงก์ไหมครับผมก็ซีโร่ไว้ใต้ที่ลิงก์ที่ช่างแล้วกันให้คุณนิวทำ
ผมทำอยู่แล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครที่ชอบ
ก็ อย่า
อย่าลืมกดไลค์พี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Yeah boy ขอบคุณมากครับบ๊ายบายทุกคน
ไม่แน่ก็กด dislike ก็ได้แล้วแต่
เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ